มีอะไรวะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
สวัสดีครับวันนี้ผมน็อตมูเซอร์นะครับวันนี้เรามาที่ทุ่งออกญานาอำแดงครับดูครับดูครับบรรยากาศรอบๆวันนี้เรามากับเพื่อนๆของเราครับ
ไอ้
วันนี้เรามาถ่ายโครงงานวิชาภาษาไทยของอาจารย์สุนันทานะครับ มาครับเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับตามมาครับ ตรงนี้จะเป็น จุดพักนะครับดูรอบๆครับดูรอบๆจะเป็นจุดพักชมวิวอะไรเอ่ยแล้วตรงนี้ก็จะแต่ละที่ก็จะมีที่นอนครับที่นอนอย่างนี้ผมชอบนะอย่างเงี้ยผมชอบ
แล้วตรงนี้ก็จะมี
แต่ถ้าขาดก็ทั้งตัวครับ
ร่วงทั้งตัวครับ
<laughs> เดี๋ยวรับน้ำหนักได้สองคนนะแต่ถ้าตากล้องมาก็ไม่น่าไหวครับ
บูลลี่
ตอนนี้ผมกับเพื่อนกำลังกินหวานเย็นกันอยู่ครับ ถ้า เรามานี่ปั๊บแล้วไม่ได้เอาใบสั่งอาหารมาด้วยเราจะเขาจะมีจุดนั่นนะครับ ให้โทรเรียก บริการโทรสั่งครับ เดี๋ยวนะครับบรรยากาศรอบๆวันนี้ก็ร้อนครับมาตอนเที่ยง
นี่ก็ร้อนมาก
วิวสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับ
จุดนี้นะครับจะเป็นจุดดูศิลป์สามมิติท้ายทุ่งครับดูครับมันจะมีรูปต่างๆครับให้เราได้ไปถ่ายรูปครับ เออรูปแรกนะครับจะเป็นรูปเขาพระชนกจักรีนะครับนี่จะเป็นส่วนข้างหน้าที่ให้มีบันไดเดินขึ้นไปนะครับ รูปที่สามจะเป็นรูปแม่น้ำสะแกกังนะครับ ส่วนรูปที่สี่จะเป็นก้านกล้วยครับส่วนรูปที่ห้าจะเป็นเสือสมิงครับรูปที่หกจะเป็นควายแถวบ้านครับรูปเจ็ดอันนี้ไม่รู้แล้วครับกูโง่ครับพอครับ เป็นไงเป็นไงบ้างครับบรรยากาศที่นี่ครับ
ดีครับดีครับดีสุดๆเลย เดี๋ยวอดนั่งดีกว่า
เป็นไงครับเป็นไงครับ
นะครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ดีมากนะครับ
แค่นั้นเหรอครับ
และที่นี่ก็มีปิ่นโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับนี่ครับปิ่นโตครับใหญ่มากเลยใหญ่ที่สุดในโลก
ตอนนี้ผมกับเพื่อนๆกำลังจะไปให้อาหารปลากันนะครับ
แอนปะวะ
นี่ครับ จุดให้อาหารปลา
อุ้ย อะไรอ่ะ
ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
ปลาตัวใหญ่มากเลยครับ อยากให้จับปูขึ้นมาทั้งตัวเลยครับ ส่วนพิเศษ ครับ นี่ครับปูเขาทำแล้วแบบไม่ทำกินเขาไม่ทำอาหาร ดีมากเลยครับ ดูดินเขาสิครับ เขาดีมากเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ กินข้าวกินน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดินดูรอบๆเรียบร้อยครับ ขอจบรายการแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมด วันนี้ครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดบาทครับรวมมันไม่รวมมันก่อนที่เราใช้ไปแล้วนะครับโอเคครับ
ครับผม
นี่ก็จบคลิปแล้วครับกลับบ้านนะครับไป
ครับผมคนจ่าย